สวัสดีครับ อยู่กับอ้วน Channel ครับ นี่พามาดู JOHN DEERE ครับ JOHN DEERE เพลาเดียวครับ เพลาเดียว ดันดินไปทำคอกวัวมั้ง ได้ยินแกว่าแกจะไปทำเป็นคอกวัว อย่างแรง โอ้ เอฟเฟกต์เก่าๆ อย่างนี้แรงนะนี่ เพลาเดียวด้วย มาตรฐานจริง ครับ สวนอินทผลัมครับ มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย แรง ดูไง โคตรแรงไง ขนาดเพลาเดียวเนี่ย JOHN DEERE แรง โคตรแรงเลย ผมบอกเลยว่า JOHN DEERE โคตรแรงเลยครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนครับ แรง แต่ว่าอะไหล่แพง ดูถอยครับ ดูถอย โอ้ อย่างแรง JOHN DEERE 5310K แจ๋วครับ อยู่กับรุ่นคุณปู่นี่นะครับ ตกลาวเหรอพี่น้องเว้ย เว้าไทยตกลาวซ้ำ เว้าภาษาบ้านเฮาเนาะครับเนาะ อีสานบ้านเฮานี่แหละครับ ใส่เกียร์ดังขวงเลย ป๋าแกนี่แรงจริง สายโหดครับ สายโหด โอ้ รถคันนี้บ่แม่นตั้งแต่โดนแล้วติครับ แต่กี้แกมีสองคันครับ แกขายไปแล้วคันหนึ่งครับ JOHN DEERE เนี่ยครับ สองคัน โหดๆ เลย อย่างแรง ดูครับ วางหางแล้วครับ วางหางแล้ว โอ้ โอ้ ขนาดเพลาเดียวนี่ ขนาดเพลาเดียวครับนี่ สุดยอดคักว่ะ อู้ ได้การเลย ได้การ เสียงเดียวอะ ขี้เมาเบิดว่ะ เป๋ว่ะ ดันดินมาเฮ็ดโพนครับ คอกงัวครับ คอกงัว สุดยอดเลย สุดยอด โอ้ เขาครับ ไม่ได้หญ้าครับ ได้เกี่ยวเอา นี่ครับ เริ่มสิโหดแล้วครับ <laughs> ลาวสายโหดเลยนี่ ว่า เห็นกล้องบ่ได้ครับ มาครับ เออ ไม่มีอุ้มดินดีขนาดนะ โอ้ เพลาเดียวมันยังแห้ง อย่างแรงอะ ว้า อุ้มดินดี อุ้มดินดีครับ ป๋าเราสายโหดเลยครับ โอ้ แกมีตา ตะกี้ก็แถบนี้ก็มีแต่ลาวครับ ไถครับ แกมีแตะกอนหมู่นะครับ รถไถ JOHN DEERE ครับ โอ้ ไม่มีแกอุ้มดินดีขนาดวะ JOHN DEERE นี่ ขนาดเพลาเดียวนี่ อย่างแรงอะ แต่สองเพลานี่บ่ต้องสืบเลยครับ JOHN DEERE นี่ ผมบอกเลย ในบรรดารถแทรกเตอร์นี่ โอ้ JOHN DEERE ครับ สุดยอดครับ ความแฮงครับ ดันดินดีพร้อม แต่ว่ามันอะไหล่มันแพงครับ มันบ่คือคูโบต้าบ้านเฮานะครับ ดันเกียร์ได้วะ เอ้า สับเกียร์ครับ เอ้ย ไปเร็วขนาด ปลายเกียร์เซียนครับ มืออาชีพเลยครับ นี่ครับ ชั่วโมงบินสูงครับ รุ่นนี้ครับ ต้องสืบเลย กับเบิ้งใบมีดครับ อุ้มดินดีครับ สุดยอดอะ สุดยอดของความแรงครับ JOHN DEERE เรื่องชัยมอเตอร์ตัว ครับโอ้ยรุ่นนี้ มันว่า ตั้งแต่สมัยเลี้ยงชัยมอเตอร์ขายรถจอห์นเดียร์โอ้ โดนแล้วนะครับรุ่นนี้ รุ่นนี้เลี้ยงชัยมอเตอร์ ว่ามันขายรถ นิวฮอลแลนด์บ่ครับ ขายนิวฮอลแลนด์กับยันมามั้ง จอห์นเดียร์นี่เสือสมัยโดนแล้ว ครับ ใบผานอุ้มดินดีครับ โอ้ ชั่วโมงบินแกสูงครับครับ แกมีตะกี้แกมีสองคันครับ แกขายไปแล้วคันหนึ่งจงไว้คันเดียว แต่ว่าเขาเจ้ามีแตะ ก้อนบ้านเลยครับก้อนหมู่ครับ เริ่มสิบ่รับจ้างครับ ไหนแน่ของเจ้าของอะครับอ้าว อันนี้ก็สิแม่น ของเรามั้ง ว่าของพี่น้องของพี่น้องครับเรามาเฮ็ดให้เขาเจ้า นะครับ ดันดินดีขนาดว่าจอห์นเดียร์ เอ้ยขนาดเพลาเดียวนะครับ แต่สองเพลานี่แย่จวดกว่านี้อีก โอ้ขี้เมานี่ เบิดครับขี้เมา <laughs> อันขี้เมาเบิด นะครับว่างหางครับว่างหาง จวด ว้าย นี่ครับ นี่ครับฟาส เสียของรถเพลาเดียวครับ แต่ว่ามันต้องได้เลี่ยงหางนะมันไปบ่ไหวนะ เวลาผ่านลงหรือมันไปบ่ไหวเลยครับ มันปีครับมันปีเห็นป่ะ เกียร์นี่สิเลี่ยงผ่านอยู่ตลอด แต่ว่าบอกเลยว่าแห้งครับ จอห์นเดียร์ 5310K ติว่า เลี้ยวเลยว่ะ อ้อนวันขึ้นมา แรงครับแรง โอ้โหเชียงจักสูบนะครับ แต่บอกว่าแรงครับ นี่มีจอห์นเดียร์คันหนึ่งครับ 5050D ดิอยู่บ้านครับออกมาบ้าน ปีก่อนครับ อันนั้นก็แห้งกันนะครับสามสูบเทอร์โบครับโอ้โคตรแรงเลยแต่ว่า ข้อเสียของจอห์นเดียร์นะครับผมถือว่าให้ คาดมันอ่อนครับคาดมันเบิดไปเร็วเลย ผมว่าคาดมันเบิดเร็วครับ คันอยู่บ้านที่ว่า 5050D นี่ได้ยกคาดแล้วครับ ใส่เกียร์ดังขวกเลยครับ เก่าแต่ละ โอ้ บอกภาษีเราไป เก่าแต่เก่าเอ้ยแก้ว ครับ ชั่วโมงบินแล้วสูงครับ ใบมีดครับม้วนดินดีขนาดครับใบมีดเดิมนะครับผมเอาไปแต่งเลย น่าจะเป็นของนาซาบ่ใบนั้น นี่ครับ ดินครับโอ้ ใบดันนาซาบ้องสูเลย เอ้ยเทอร์โบบ้างนี่3สูบเทอร์โบบ่นี่4สูบ โคตรแรงเลยอะ ถ้ามีสองเพลาเหรอป่านนี้ไกลแล้วๆผมว่า ไม่ใช่ว่าไถได้โดนเลยครับผมยืนเบิ่งโอ้ตั้งโดน แต่ว่ามันได้ไกล สุดยอดสุดยอดครับความแรงครับ ยกให้เขาเลยครับ JOHN DEERE ครับ ยกให้เลย ครับแรงครับแรงครับ นี่ครับ ดินเต็มอุ้มเลยนะอุ้มดินเต็มเลย ครับใส่บูทขับรถนะครับเล่าบ่ธรรมดาเลยชั่วโมงบินเล่านี่สุดยอดอีหลี JOHN DEERE 5310K ครับ ม้วนดินดีขนาดนะครับ สุดยอด ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องอ้วน Channel นะครับนี่ก็อ้วน Channel ก็ว่ามีอย่างไรครับพาเบิ่งรถไถจอห์นเดียร์ครับ สุดยอดแห่งความแรงครับจอห์นเดียร์ครับ นี่มันดารถ tractor เขาครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับ สวัสดีครับ